เราจะมาแกล้งฟิกเกอร์กันนะคะทุกคน เขาว่าเขาจะไปเป็นเด็กรับงาน N หาหัวไอซีครับลากเข้าว่า CMG แน่นอน สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ducky CS ได้ยินเสียงแท็บป่ะฮัลโหลวันนี้เราจะมาแกล้งฟิกเกอร์กันนะคะทุกคนจะโพสต์ลงในทวิตเตอร์ว่า รับงาน N เป็นเด็ก N อะไรแบบนี้อยากจะดูปฏิกิริยาฟิกเกอร์ว่าฟิกเกอร์เป็นยังไงเพราะว่าฟิกเกอร์ชอบแบบเข้าซาเวจมาก ฟิกเกอร์เข้าซาเวจทุกวันอะทุกคน ที่ต้องน้อยใจปะ เจอกู เราตั้งไมค์กดไว้นะคะฟิกเกอร์อยู่ในดิสเดี๋ยว พูดกับฟิกเกอร์ก่อน มาคนเดียวค่ะไม่มีใครมาด้วยเหงามาก
หึคุยกับใครอ่ะ เห็นยืนอยู่คนเดียวคุย
<laughs> เธออยู่ไหนอ่ะแล้วก็ออกมาหาเขาดิ อุ้ยอุ้ยน้องน้องน้อง
ฮะ
เมียวเมียวเราห้ามนอกเรื่องเราต้องโฟกัสงานก่อนนะคะทุกคน
ได้เธอจะไปไหน
เธออยู่ไหนเขาอยู่สนามบอล เฮ้ยทำไมเขาน่ารักจังวะ เธอเขามีอะไรจะบอก
ว่า
ช่วงนี้เขาแบบเขาทำงานหนักใช่ไหม
อือหือ
แล้วเขาก็เหนื่อยมากใช่ไหม
อือหือ
แล้วเขาก็อยากทำอะไรที่เขาแบบ ทำอะไรที่เขาแบบว่า โอเคอ่ะ เธอ
หือ
ถ้าเขาทำอะไรที่เขาโอเคแล้วมันไม่ดีอ่ะเธอจะโอเคไหมเธอจะสนับสนุนปะ
เพราะว่าทำไมทำอะไร
ไม่ไม่เขาถามว่าเธอจะสนับสนุนไหมแค่นี้
ไม่รู้ต้องถามก่อนว่าทำอะไร
ไม่ไม่เธอก็ต้องบอกเธอต้องพูดตอนนี้ถ้าเธอไม่บอกเขาก็ไม่บอก
ไม่รู้เออทำอะไร
ไม่โอเคถ้างั้นเขาก็ไม่บอก เธอต้องบอกว่าโอเคดี
แล้วเธอ ทำอะไร
มันไม่ได้ เสียหายอะไรขนาดนั้นเธอ
อ่าฮะ
โอเคไหม
อือหือ
โอเคใช่ปะ
อือหือ
เขาว่าเขาจะไปเป็นเด็กรับงาน N ที่ซาเวตอะ
เธอ
แบบประเทศนี้เขา โอ้ยแบบประเทศนี้เขาก็จะแบบซ้อมๆก่อนไงเขาก็จะ แบบว่า ลองงาน <laughs> เขาก็จะแบบโอ๊ยเป็นเด็กฝึกงานว้า เราเริ่มกันเลยกดโทรศัพท์โพสเฮ้ยมันเป็นทวิตเตอร์เป็นหน้าเราเราต้องถ่ายอันอื่นก่อน ถังขยะแล้วกันนะ เออเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อได้ เปลี่ยนชื่อเป็นอะไร
ทำอะไร
เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรดีวะ กูกิกูกิคืออะไรอ่ะใช่ ใส่ไปเลยใส่ไปเลย รับงานเอ็นค่ะ โอ้ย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 
วะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ววิ่ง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  จังหวะนี้เราต้องสวน
ไปไหน
แป๊บนึงเธอเขาจะไปหาลูกค้าลูกค้าโทรมา
หึ
โอ้ยโอ้ย เธอจะต่อยเขาทำไมเนี่ยเธอบอกว่าเธอรับได้เอง มา มาดิ
อะ
ห้าวเหรอ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ โหคุณขนาดแบบคุณใช้เปื้อนคุณยังสู้ไม่พูผมไม่ได้อ่ะคิดดูนะ
หึ
เป็นไรอ่ะตายแล้ว เธอรู้จักวัยรุ่นเธอขาปะ
อืม
ที่ซาเวจไงแบบเธอขา
อืม
เธอจะลองฟังปะ
ฮะ
เธอเป็นลูกค้าคนแรกอ่ะ
ไม่เขาเป็นลูกค้าได้คนเดียวหรือเปล่า
ไม่เอาอ่ะเธอเป็นลูกค้าคนแรกเธอมัน
ไม่
ไม่มีอะไรเสียหายเว้ยเราแค่แบบ
ไม่
เธอเราแค่ให้เขาได้ยินเสียงเขาไม่ได้เห็นหน้าเราสักหน่อย
ไม่
ทำไม
ไม่
แล้วเขาอยากได้เงิน IC แล้วก็ไปขาย OC ไง
ไม่
โอ๊ย
เอา
เขาโพสหาลูกค้าก่อน โอ๊ย อะไรเธออย่ากวนมันตัวไหลเนี่ยโอ้โหเรื่องไม่รู้เรื่อง เจอกู อุ้ยเกินปุยมุยเกินปุยมุย อุ้ยอุ้ย เธอ แม่ เขาจ้างเธอเป็นเด็ก N ให้เขาเป็นปะ
เป็นโอเค เดี๋ยว
แต่ว่าเธอไม่ได้ยินเสียงเขานะเขาได้ยินเสียงเธออย่างเดียว
<laughs>
อย่าเขายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เธอจะเห็นถังขยะนี่ไหม
ทำไม
นั่นแหละความรักของเรา <laughs> อะไรอะไร มันก็ค่อยๆมีขยะเพิ่มเข้ามาแล้วมันก็จะเน่าสักพักคนก็จะเอาไปทิ้งสักพักก็จะ <coughs> หาถังขยะใหม่เพราะว่าอันเก่ามันไม่ดี
อืม อืม อืม
<laughs> ฟิกเขาจะฟ้องมีเธอเจอแล้วนะเขาจะไปหาเธอก็จะฟ้องเขาจะ ไม่เล่นเกมกับเธอเขาจะฟ้องมีเขาจะให้มีลูกต่อยเธอเขาจะไม่เล่นเกมกับเธออีกต่อไปเขาจะไม่เล่นเกมกับเธอจากอ่านแล้วเธอก็ไม่ต้องเห็นหน้าเขาใน FiveM ไม่ต้องโทรหาเขาจากอ่านทางเฟซ ICOC เขาก็จะบล็อกเธอแล้วก็ไม่เล่นกับเขาเลยเฮียไปจะไปไหนก็ไปอย่ามาใกล้ขอร้อง
ไม่
ไม่ออกไป
ไม่
คุณกำลังเข้าข่ายโรคจิตนะเนี่ย ผมแบบ
ไม่ชินอะไร
ผมพยายามหนีคนก็ตามผมมาโคตรออกไป เขาจะฟ้องวีว่าเธอเป็นโรคจิตเธอวิ่งตามเขาเฮียเป็นคนโรคจิตเลยเธอถ้าอย่าปีนตามเขาได้ป่ะเดี๋ยวก็ปีนเธอจะปีนตามเขาทำไมเธอจะเข่าทำไมเธอเป็นโรคเหรอ หาผัว หาผัว หาผัวไอซีครับลากเข้า CMG แน่นอน สะดุ้งไอ้เหี้ยสะดุ้งเอ้ยเอ้ยออกไปออกไปโอ้โหอะไรเนี่ยคนเขาจะทำงานแม่งลูกค้าโทรมาแล้ว บอกว่า
ไม่
สนใจจ้างงานใช่ไหมคะ ว้าวไม่โดนไม่โดนว้าวว้าวว้าว ว้าว คิดว่ามึงเฟี้ยว
คือ
ฟิกอย่า ฟิก อุ้ย
โอ้ยเออเออ
เอาตายเลย เธอทำอะไรอ่ะเธอทำร้ายร่างกายเขาเหรอเนี่ย ถ้าเธอยิงฟิกได้ ได้เด็กเขี้ย อุ้ย
<laughs> เขานั่งแล้วสงบ
โอเค โอเคก็เหี้ยแล้วเจอกูมันจะสู้ยิงเว้ย
อ่ะจะหายไปไหนอ่ะ <laughs> เออ
ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกเขาไม่ต้องลุก
<chuckles>
ถ้าเขาขึ้นมาเราจะเอามีดแทงเขาไอ้เจ้ากูแผนอุ้ย แผนเขาดีอ่ะแผนเขาดีอ่ะลงก่อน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 อ่ะลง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  แล้วรอเขาไปไกลๆเว้ย ถอดแว่นก่อนเดี๋ยวเขาต่อย <coughs> ไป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  ถือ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 อุ้ยปั๊มยาอะไรผิดอัน เขาจะตามขึ้นมา เขาจะตามขึ้นมา เขาความรู้สึกช้าทุกคนเจอกู คนหล่ออ่ะเขาหล่อคนหล่ออ่ะเธอเขาหล่อแม่งคนแอคคนตึงคนหล่ออย่าถ้าเธอต่อยเขาเธอเป็นหมา เออหมาฟิกมานี่มานี่ เออมานี่เรามานี่เรา เออมานี่เราเออดีมาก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 
เออ เธอเป็นหมา
มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว โอ้ยถือมีดทำไมล่ะโหแค่ยืนข้างผู้ชายนิดเดียวเอง เอ้ยอะไรเธอเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เธอ เป็นบ้าเลยเดี๋ยวเขาไปยืนข้างผู้ชายเฉยๆถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะถ้าเกิดใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็ บอกกันได้นะถ้าเกิดทำได้ก็จะทำให้นะคะเดี๋ยวขอตัวไปอัดคลิปเกมผีต่อก่อนนะคะบ๊ายบาย